สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อรุณสวัสดิ์กับตอนจ่า FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับผมเนาะ สวัสดีว่าจ่าจ่าครับ FC สวัสดีหัวเช้าเช้า จ่าตายนะครับผมเนาะ นี่เมื่อคืนปล่อยน้องครับ ลุงเดียกลัวคืนกลัวฝนมันตกหนักน้ำท่วมครับ ก็เลยปล่อยน้องห้าตีนอน รองตรงรองตาให้หมดแล้วครับ ตรงใส่ขาบเล่นมันฝนตกทั้งคืนครับแต่เนี่ยมันตกไม่นักนะ แต่มันตกไม่เยอะ นี่กับไอ้อานุนี่ มาเร็วมา เร็ว มาเร็ว นี่ครับแหละดูวิ่ง ความฉลาดกล้องมันครับ นี่ครับบรรยากาศ และการรุณสวัสดิ์นะครับ FC ต่างประเทศนะครับที่ยังมีให้กำลังใจกันอยู่นะครับผมเนาะยังติดตามแล้วก็ยังเป็นห่วงเด็กๆแก๊งซี่ค่ายได้นะครับผม นะครับขอบคุณมากๆครับผม จะอยู่บ้านไกลแดนไกลก็ขอให้มีความสุขนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆครับผม น่ารักครับผม NFC ท่านหนึ่งที่น่ารักเหมือนกันครับผม นี่กับบรรยากาศเช้าๆฝนตกนะครับทั้งคืนเลยครับผม ไม่ได้รับได้นอนกับปรำแต่กับเด็กๆยายก็ไปยายก็มาแล้วก็จนไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะยายไปมันพวกไว้ตรงไหนนะครับผม ก็เลยปล่อยครับผม นี่ กล่องข้าวนะครับนะโยกับบาโทนนะครับ <laughs> ส่วนหมูวนอยู่กับแม่ก็ครับ พอดีรถกับข้าวมาลุงเดียวออกมาซื้อกับข้าวนะตะกี้ รถตลาดเคลื่อนที่นะครับของเสียอ้วนตะกี้ รองเท้าช้างดาวโผนะครับ เจอข้างเดียวอีกข้างไม่สามารถไปไหนนี่ห้าไม่เจอ ยอมมันจริงๆครับผม นี่ครับ FC ก็ตั้งแต่เมื่อคืนครับผมเกือบเที่ยงคืนกับป่านนี้ยังไม่ได้ยึดตีนะครับผม แต่เนี่ยครับตกอยู่ประมาณนี้แล้วครับไม่นักตกเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่นักครับ ไม่รู้ขาไปเล่นไหนกันแล้วครับ นานๆไปเห็นหน้าลุงเดียวิ่งหนีกับบุญรอด รวยทุกไปหลามครับ มาเลยบุญรอดมาเลย <coughs> มา มาเร็วมา ไปมาคอกเลยมาบุญรอดมา ยังอีกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมา นี่ครับ บรรยากาศ น่านอนครับผม FC มีรองเท้า อันนี้ของลุงเดียครับเจอแล้วหนึ่งข้าง ของลุงเดียนี่หายไปทั้งคู่ครับ ส่วนกล้องปานางนี่หายไปข้างนึงกับจางดาว อยากยอมมันจริงๆครับ เนี่ยต้องตีปากแล้วครับทีนี้ เพราะว่าตั้งใจจะปล่อยก็แล้วครับจะไม่หลามโซ่แล้วครับจะไม่หลามไม่กั้งคอกแล้วครับ นี่เรามาดูครับสภาพจากที่ฝนตกทั้งคืนครับผม อันนี้เป็นน้ำมาจาก ที่บ้านด้วยนะครับผมเนาะ ก็ไม่เยอะแต่ไรครับผมเพราะว่า มันตกไม่นักนะครับ โอ้ยซ่องทองอยู่บายเลย ซ่องทองอยู่บายครับผม โอ้ยน้ำท่วมกันชั้นล่างแต่ว่าชั้นบนบาย โอ้ สำรวจกับเจ้าสำรวจ รองเท้าก็ให้หมดครับ เดินห้าก็ได้คูณได้ข้างได้คูนั่นเลยครับ <laughs> กล้องบานางข้างกล้องลุงเดียข้าง ท่วมมาดู น้ำเต็มบ่อไหม ห้าได้อีกห้าได้อีก กบมันไม่ออกเลยล่ะ มาดูมา โอเคครับน้ำในลุ่ม ไม่มีนะครับผมนะนิดเดียวเองไม่มีปัญหาครับ คือมันตกเรื่อยๆเนี่ยครับแต่ไม่ยึดครับผมตกประมาณนี้แหละ ทั้งคืนครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ฝากติดตาม ช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งป้านางป้าวัน แล้วก็บ่าวโทนนะครับผมเนาะสองปูนไปหน่อยนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศเช้าเลยครับฝนตก ตั้งแต่เที่ยงคืนป่านนี้ยังไม่หยุดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม